สวัสดีครับมานี่มายากลชุดหม้อเสกของเปลี่ยนของนะครับไว้เสกลูกเจี๊ยบก็ได้ ขนาดเท่าประมาณมือผมเลยนะครับ นี่มาดูอันนี้ไข่ดาวครับ นี่นี่นี่ไข่ดาว เอาไข่ดาวใส่เข้าไปในหม้อก่อนนะครับ นี่ ใส่ไปแล้ว ไข่ที่ดาวแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเอาฝาหม้อมาปิดไว้ ปิดลงไปนะครับหนึ่ง สองสามเปิดดูครับ นั่น ไข่ ไข่ดาวกลายเป็นไข่ไก่สามฟองดูนะฮะฟองที่หนึ่ง ฟองที่สอง ฟองที่สาม ห้า เดี๋ยวลองเอาฝาหม้อมาปิดอีกทีครับปิดอีกทีนะ อ่าลองเปิดดูอีกที ว้าวมาอีกแล้ว อ่าหนึ่งฟอง สองฟอง สามฟองโอ้โห รุ่นนี้เป็นสแตนเลสนะครับนี่นี่นี่ฝาหม้อเป็นสแตนเลสหนานะครับทน นะโหลดได้สองครั้งนะครับสนใจติดต่อมาได้